ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นบ่อน้ำในลักษณะนี้ ซึ่งผู้ใหญ่ในสมัยก่อนนั้นชอบจะขุดเจาะไว้เพื่อเอาน้ำดังกล่าวนั้นมาใช้และดื่มในชีวิตประจำวัน แต่อยู่ในบางเขตของชนบทหรือเขตชานเมือง และบางท้องถิ่นนั้นยังคงใช้บ่อน้ำนี้ในชีวิตประจำวันของพวกเขาเพื่อดำรงชีวิต ซึ่งบ่อน้ำในลักษณะนี้พวกเขามักเรียกว่าบ่อน้ำส้าง คืนเดือนมืดในช่วงฤดูฝน ไอ้ก้านเด็กหนุ่มที่ชอบออกเดินป่าและหาของป่าในตอนกลางคืน เขานั้นได้พกไฟฉายและกระเป๋าสะพายใบเล็กๆ เดินเข้าไปในป่าที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านสักเท่าไหร่ ไอ้ก้านตั้งใจจะไปหาตั๊กแตนเพื่อให้ได้เยอะๆ เพราะเขานั้นชอบเอามาทำอาหาร ในระหว่างที่ไอ้ก้านนั้นเดินเข้าป่า ไอ้ก้านก็สังเกตเห็นทางแปลกๆ ที่เต็มไปด้วยป่าหญ้ารกรัง แต่เหมือนมีคนเดินผ่านอยู่บ่อยๆ เขาตัดสินใจเดินตามเส้นทางนั้นไปจนพบบ่อน้ำเก่าที่เป็นวงกลมประมาณ 2 เมตร ที่มีหินเป็นสี่เหลี่ยมอ้อมรอบปากบ่อน้ำ ไอ้ก้านได้หยุดยืนมองบ่อน้ำนั้นด้วยความสงสัย เอ๊ะ ทำไมถึงมีบ่อน้ำอยู่กลางป่าแบบนี้นะ จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปดูใกล้ๆ ขณะที่ก้านนั้นมองลงไปในบ่อน้ำด้วยแสงไฟฉายของเขา น้ำในบ่อนั้นดูเป็นสีดำขุ่นสนิท ไม่สะท้อนแสงไฟฉายของเขาแต่อย่างใด และบ่อน้ำนั้นก็ดูจะลึกจนมองไม่เห็นก้นบ่อ จู่ๆ เสียงน้ำในบ่อนั้นก็ดังกระพืบขึ้น โดยไม่มีวัตถุหรือสิ่งอะไรที่ตกลงไปในบ่อน้ำ สักพักหนึ่ง เสียงที่แหลมสูงก็ดังแว่วขึ้นมาจากบ่อน้ำ ช่วยข้าด้วย ใครก็ได้ ช่วยข้าด้วย เสียงนั้นเป็นเหมือนเสียงของเด็กผู้หญิง ไอ้ก้านขนลุกไปทั่วตัว และเสียงนั้นก็ดังขึ้นมาอีก ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าขึ้นไปที ฉันหนาวเหลือเกิน เสียงดังกล่าวนั้นเต็มไปด้วยความเยือกเย็นและโหยหวนที่น่ากลัว ไอ้ก้านนั้นถอยหลังออกมาอย่างรวดเร็ว แต่ทันใดนั้น ร่างของเด็กหญิงก็ค่อยๆ โผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำ แขนที่ยืดยาวของเขาที่ผิดปกตินั้นเอื้อมมาหาเขา ไอ้ก้านพอได้จังหวะก็รีบวิ่งอย่างสุดชีวิต เขานั้นสะดุดรากไม้ล้มลง แต่ทันใดนั้น เสียงหัวเราะที่เยือกเย็นนั้นก็ยังดังตามหลังเขามาอยู่ พอไอ้ก้านหันกลับมามอง เขาก็เห็นร่างของเด็กนั้นลอยตามหลังเขามา ไอ้ก้านแทบเสียสติ เขาคิดอย่างเดียวว่าจะวิ่งยังไงให้เร็วที่สุด พอลุกขึ้นได้ ไอ้ก้านนั้นก็ทิ้งรองเท้าและวิ่งออกจากป่านั้นอย่างรวดเร็ว อยากจะร้องให้คนช่วยก็ร้องไม่ออก พอเขาอ จากป่านั้นได้ วันรุ่งเช้าต่อมา เขานั้นก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เขาเห็นนั้นให้กับพ่อเขาฟัง และพ่อเขานั้นก็ได้บอกว่า นั้นคงจะเป็นวิญญาณของเด็กผู้หญิงที่ในสมัยก่อนนั้นที่ถูกฆาตกรรม และก็ทิ้งลงในบ่อน้ำแห่งนั้น พร้อมทั้งถูกสะกดวิญญาณไม่ให้วิญญาณนั้นขึ้นมาจากบ่อน้ำนั้นได้ และตอนนี้คิดว่าหมอผีคนนั้นได้เสียชีวิตแล้ว และวิญญาณนั้นคงจะพ้นจากมนต์สะกด และเขานั้นคงขอความช่วยเหลือเพื่อให้มีคนนั้นไปปลดปล่อยวิญญาณเขา และวันต่อมาพ่อของไอ้ก้านนั้นก็ได้ชวนผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านที่อยู่แถบนั้น ได้นิมนต์พระนั้นไปสวดทำบุญกุศลให้กับเขาเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของเขานั้นไปสู่สุคติ และนับจากนั้นมาบ่อน้ำแห่งนั้นก็ถูกทับถมด้วยนายทุนที่ได้บุกเบิกที่ดินแห่งนั้นทำเป็นลานกว้างเพื่อสร้างโรงงานในปัจจุบัน แล้วในเนื้อที่ดินของท่านผู้ชมล่ะครับ ไม่แน่อาจจะมีบ่อน้ำเก่าและมีวิญญาณสิงอยู่ในบ่อน้ำแห่งนั้นก็เป็นได้นะครับ ก่อนจบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ